ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คือตัวเนี้ยเข้าเกมมาปุ๊บมันเปลี่ยน meta ตีบอสมังกรไป เยอะมากเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าต้องมีนะครับ ใช้คำว่าของมันต้องมีเลย ดาวเยอะดาวน้อยแล้วแต่ผมคิดว่าควรดาวเยอะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น damage หลักในทีมตีบอสอันใหม่ ซึ่งทีมตีบอสอันใหม่ล่าสุดผมเห็นแบบประมาณ 12,000 13,000 แล้วนะครับ คืออย่างน้อยอ่ะทีมใหม่คุณเซตแบบเซตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่ามันก็ยังมีโอกาสมากโอกาสสูงนะที่อย่างน้อยมันเยอะกว่าทีมเดิมแน่ๆ เพราะว่าทีมเดิมเนี่ยเพดานมันจะอยู่ที่ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 8,000 ล้านนะครับ ทีมเดิมก็คือทีมที่เป็นสายฟ้าแบบเน้นแบบเสี่ยงตายเลยนะ อันนั้นเสี่ยงตายสุดๆยังได้สูงสุดแค่ 8,000 อันนี้เนี่ยเสี่ยงตายเหมือนกันแต่ได้แบบประมาณ 12,000 ล้านบวกๆอาจจะมากกว่าฉะนั้นยังไงตัวนี้ก็ต้องมีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเจ้าตัวนี้ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมจะทำไว้ที่ประมาณ 9 ดาวเป็นอย่างน้อยก่อนละกัน เพราะเป็นตัวตีบอสนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่า กิลผมเนี่ยน่าจะตีบอสมังกรกันทีหลัง ซึ่งมันจะได้ตีจริงก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้ ผมก็คงจะเก็บโควต้านั้นเนี่ยไปตีวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับหมายถึงว่า9 ดาวปุ๊บเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บจากแพ็คเก็บจากนั่นเก็บจากนี่อะไรก็ว่ากันไป เริ่มกันเลยดีกว่า let's go นะครับ เฮ้ย มาเลยปะเนี่ย โอ้โห เซนลิลลี่มาแหมนึกว่าจะเป็นอเวกลิลลี่ไม่ใช่ <laughs> ต่อครับต่อ เฮ้ย โอเคมา คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ไปกดนี่เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยอัปเดต Epic เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีพวกแพ็คไอ้พวกเนี้ย มีนี้การันตีเนี่ยผมยังไม่ได้กด เดี๋ยวผมจะน่าจะไปกด V1 นะครับ ตรงนี้มันได้หิน10ก้อนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเก็บโควต้าตีซะว่า30แล้วกันเผื่อมันออกตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็จะมีแพ็คอันนี้นะครับ179ได้พิมพ์ตัดอันนี้คุ้มนะครับ พอถ้าเทียบเป็นมูลค่าเป็นคริสตัลอะไรเงี้ย อันนี้คุ้มนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้แต่อันนี้ผมเติมทีหลังได้ไง คือผมสุ่มอันนี้เสร็จแล้วค่อยไปเติมก็ได้มันไม่ได้ซีเรียส เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ใช้ตู้นี้เราก็เก็บไปใช้ตู้หน้าได้ แต่ตอนนี้ตู้นี้ไม่มาเลยวะ <laughs> ลูกพี่แบ็คซัฟไฟ ซับไฟ โอ้แล้วเป็นตัว damage หลักนะผมแบบ เป็นเรื่องไม่จริงๆไม่ได้เซอร์ไพรส์มากสำหรับผมเพราะผมอ่าน skill แล้วก็คิดว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสูงนะ เหมือน dev เขารู้ป่าวว่าเอ้ยคนแม่งทรมานกับทีมไฟฟ้า เลยจัดทีมนี้มา แต่ผมทีมนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่เท่าที่เห็นประมาณ 2-3 แบบนะครับ มันมีแบบใช้จอมโจรกับลูก Dark Shock นะครับผม แต่เหมือนว่าลูก Dark กับมันจะเสี่ยงกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยจอมโจรเหมือนจะ safe กว่า นะข้อมูลนะตอนนี้อัดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเวลา meta มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยของพวกนี้ข้อมูลมันเปลี่ยนไวฉะนั้นเนี่ยเอ้ยเวลาเรารับรู้ข้อมูลอะไรมาเนี่ย ก่อนที่เราจะตีจริงเนี่ยอัปเดตก่อนก็ดี <laughs> ปกติผมก็จะถ้าสังเกตดูปกติผมจะทำคลิปที่สอนตีบอสเราจะไม่ได้รีบทำโอ้โห Awake โกชิ อย่างดีไม่ใช่ Burning Spike แต่แม่งก็เจ็บปวดพอๆกัน โอ้ย Shadow ผมยังไม่ตัน Pure ผมยังไม่ได้สุ่มเพิ่ม มันไม่มีโอกาสเจออยู่แล้วสองตัวนั้นน่ะ มันยังไม่เพิ่ม rate นะครับ ไป อุ้ย จะ3ดาวแล้วปะมาอีกตัวหนึ่งไหม แต่รู้สึกไม่ค่อยออกเลยว่ะนะครับ มาเร็วมาเร็ว โอ้โห ก่อนหน้านี้เป็นตู้ตัวอะไรนะ ตัว Candy Apple ใช่ไหม Candy Apple เนี่ยเหมือนจะมาเร็วนะ แล้วก็ จริง ๆ แล้วเนี่ยเผื่อบางคนไม่ทันสังเกตบางคนไม่รู้ก็คือ จริง ๆ แล้วเกมนี้เนี่ยบอสที่เปลี่ยน meta มากสุดจะเป็นบอสมังกรนะครับ บอสมังกรจะเปลี่ยน meta บ่อยมาก ฉะนั้นเนี่ยใครจะทำทีมตีบอสมังกรเนี่ยก็ต้องเผื่อใจตรงนี้หน่อย มันจะไม่เหมือนกับบอสชเอ็มหรือเทวทูตที่เวลา meta มันเป็นทีมไหนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนน้อยมาก แต่มังกรถ้ามันเปลี่ยนทีอ่ะคือมันแบบว่ามันสลับไปเลยหมายถึงว่าสลับรูปแบบการจัดทีมไปเลยนะครับ มังกรก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับผมมันเอาใจยากมัน <laughs> เป็นบอสปวดหัวตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เฮ้ย ไม่ค่อยมารอบนี้ผมรู้สึกว่า Black Sapphire ผมไม่ค่อยออกเลยว่ะ โอ้เพชรผมน่าจะได้ต่ำกว่าล้านนั่นแหละคลิปเนี้ย เนี่ยมันโอ้โหผมเก็บเศษจนขึ้น3ดาว โอ้นกอีก๋อย นกอีก๋อยนกอีก๋อยมา เก็บเศษจริงๆนะเนี่ย
คราวนี้จะหว่านข่าวลือไว้ใน
ไม่ค่อยมาเลยว่ะโหและตัวสูงกว่า epic จริงๆมีโกชีสออกเนาะ Awake โกชีส ไอตัวอะไรวะอุ้ย ใช่มันมีอันหนึ่งก็คือมันมีบริการบันทึกประวัติใช่ไหมของปีที่แล้วว่าเอ้ย ID คุณน่ะสุ่มได้คุกกี้อะไรมากสุด epic ID ผมมาสุ่มได้อัศวินเบอร์คิวรี่เยอะสุดนะ มันออกบ่อยสุดแล้วอ่ะ ก็จริงนะมันก็จริงอ่ะผมจำได้เลยตอนอัศวินเมอร์คิวรี่อ่ะตอนตู้มันมาผมหมดน้อยมากเป็น epic ไม่กี่ตัวที่ผมจำได้ว่ากูดวงดีกับมันจริงๆตัวนั้นนั่นแหละเนี่ยหินมันยังออกเลย ผมอยากได้ Mystic Farm ผมยังไม่ตันโอ้ยออกแต่ตัวตัน Mystic Farm ผมยังไม่ตันนะถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะโดนเพียวแทนไปหมดแล้ว <laughs> ลงด่านก็ผมยังไม่ได้ตามนะแต่คิดว่าก็น่าจะโดนแทนนะคือ arena เนี่ยโดนแทนไปแล้วแหละตีบอส Mythic ก็ตกไปแล้วนะเพราะว่าทีมเดิมเนี่ยมันใช้ Mythic แต่ทีมใหม่ไม่ใช้ Mythic และทีมใหม่ damage มันเยอะกว่าครึ่งหนึ่งอะครับมันเยอะกว่าเยอะเลยนะ ลุยลุยลุยโอ้โหเฮ้ยไม่ค่อยออกเลยไม่ได้เป็นตัวมันนานมากกว่าจะได้โอ้ตั้งนานเพิ่งได้หนึ่งตัวขอรู้ๆหน่อยดิโอ้ยแซงอะไรเล่มึงโอ้ยมันจะอยู่ใน list ผมปีนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวดูกันจริงๆ list ปีนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรจะเป็นตัวที่มาเป็นตู้อีเวนต์ใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ยเราจะเน้นตัวนั้นเป็นพิเศษ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ตัวนี้ไม่ติดแน่มันไม่ค่อยออกนะครับ จริงๆดูตอนตู้มันไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะสุดท้ายอ่ะตอนที่ตู้มันมาเนี่ยทุกตัวเรากดให้มันได้เท่ากันอยู่แล้วไงก็คือเพื่อที่จะเอาประมาณ 8-9 ดาว 10 ดาวอะไรเงี้ยต้องดูหลังจากนั้นนะครับแต่ถ้ามันมาต้นปีมันก็จะมีโอกาสที่จะอยู่ใน list สูงหน่อย โอ้ยเอ้ยหินตัวนี้ไม่โอ้ยนางฟ้าทะลุย มา เฮ้ยไม่ค่อยออกเลยตัวเนี้ยผมว่าดวงผมไม่ถูกโอ้ Shining Glitter มาทุกตัวยกเว้นอีตัวหน้าตู้อุ้ย ไปประมาณนี้คาเมเลียผมจะตันแล้ว <laughs> เพื่อนรักไม่ได้ใช้แต่ก็จะดาวตันแล้ว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเว้ยขอทีหน่อย โอ้ยเมื่อไหร่ผมจะ10 ดาวสักทีเนี่ยโอ้ยออกยากออกเย็น ออกยากออกเย็นออกยากออกเย็นมันเล่นตัวเฮ้ยมันยังเล่นตัวอยู่ โอ้ยโกชิตแม่งก็มาทั้งสองล่างเลย ล่างธรรมดาก็มาล่างอาเวก็มาเนี่ยลูกรักซันนี่เนี่ยกดตู้ไหนมันก็มา แม่งสามมันไม่มาหรอกคลิปเนี้ยมันดูผมบ่นหูชาไปแล้วไงนะครับมันจะออกอะไรบ่อยขนาดนั้น ตอนนี้จะ5 ดาวแล้วครับ หลังๆพอจะเริ่มมาแล้วไอตอนสุ่มที่ใช้พิมพ์ตัดแม่งไม่มาเอ้ยคาเมเลียเพื่อนรักมาว่ะนี่ผมดาวมันจะตันแล้วนะ ขนาดเติมน้อยมากเลยคาเมเลียเติมน้อยจริงนะคาเมเลียเนี่ย
ก็ข้าจะตั้งใจ
นี่ซันนี่ super epic นะครับ
เลือกข่าวลือให้ท่านเป็นพิเศษเลยนะ
นี่แล้วก็5ดาวมันจะมีแพ็คนี่ที่ผมเอา9ดาวเพราะว่าผมจะเผื่อโควต้าไว้สำหรับการเติมแพ็ค2อันนั้นก็คือแพ็คจะสุ่มการันตี volume 1กับแพ็คนี้นี่แหละนะครับ ก็น่าจะเอาที่9ดาวแล้วก็คือปลายทางผมเอา10ดาวอยู่แล้วตัวเนี้ยแต่ในคลิปนี้เราเอาแค่9เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเติมหลังไมค์ก็ขึ้น10อยู่แล้วนะครับ เราเน้นความคุ้มค่าสำหรับผมมันคุ้มที่จะไปเติม2แพ็คนั้นนะครับผม อุ้ย โอ้มาอีก1ตัว6ดาวแล้ว6ดาวแล้วจ้า
ไม่ดู
Let's go
ข้าอาจจะกำลัง
6ดาว6ดาวนะครับ นี่ เป็นสาย support damage นะไม่ได้เจอนานมาก
ถ้ามีข้าอยู่เคียง
เพราะตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่าข้อมูลนะตอนที่ผมอัดคลิปแล้วกันถ้าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะใช้เป็นบิสกิตเพิ่มความเสียหายธาตุพิษนะครับก็คือเป็นบิสกิตธาตุแล้วก็ผมเสริมนิดนึงจริงๆมีคนถามว่าเอ้ยพี่ทำไมผมรีออฟแล้วไม่เจอออฟพลังเพิ่ม damage ธาตุเลยคือบิสกิตที่เป็นธาตุเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่2แบบหนึ่งก็คือเป็นบิสกิตที่ทั่วๆไปเลย drop ตามด่านอะไรประมาณนั้นกับ2เป็นบิสกิตที่ล็อกเปอร์เซ็นต์แถวแรกมาให้แล้วนะครับเนี่ยไอ้บิสกิตที่ล็อกเปอร์เซ็นต์แถวแรกมาแล้ว 20% เนี่ยมันจะเป็นบิสกิตที่3 ออฟที่เหลือในเวลาคุณ reset มันจะไม่มีโอกาสเจอความเสียหายธาตุเลยคุณสามารถดูได้จากตรงนี้ว่าเอ้ยไอ้บิสกิตที่คุณมีเป็นบิสกิตแบบไหนไม่เวลาก็จะดูได้ว่าโอเครีแล้วมีโอกาสเจอบิสกิตอะไรนะครับผมถ้าเป็นบิสกิตธาตุเนี่ยมันจะไม่มีล็อกแถวแรกมามันก็จะเป็นทรงประมาณนี้มันก็จะรี4ธาตุ3แถว3แถว3 2แถวได้4แถวได้อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นและงงๆนิดนึงอ่ะต่อ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะลูกพี่ เฮ้ย Black Sapphire แล้วเนี่ย Mercury ยังออกบ่อยกว่าผมบอก <laughs> Mercury ยังออกบ่อยซะมากกว่าเลยปะเนี่ย เฮ้ย กี่ดาวแล้วนะ7ดาวแล้ว7ดาวแล้ว มีโอกาสที่ผมจะรักษาจุดเพชรล้านได้ น่าจะไม่อยู่นะ ผมว่ายังไงก็ต่ำกว่าล้านแน่ เดี๋ยวเราไปเติมแพ็คก็เกินล้านอ่ะ เฮ้ย มาอีกว่ะรัวเลยรัวเลยว่ะ โอ้เนี่ย ผมเอาเข้าจริงนะ คลิปนี้ผมถือว่าผมดวงดีนะ ได้แต่ละตัวมา Awake นี่ก็โอ้โห Awake Gold Cheese Awake Dark Gold Cheese ธรรมดา โอ้โห แต่เบอร์นี่มันไม่ออกล็อกมันออกบ่อยแล้ว นับก่อนนับก่อน น่าจะขึ้น8ดาวได้แล้วปะ
ไวต่อข่าวลือเท่าไหร่ท่านจะเล่าให้ฟังหมดเลย
ไปนะครับ
ทั้งเรื่องสนุก
นี่ครับ8ดาวแล้วจ้า
อารมณ์
ขาดอีก47เศษเพื่อขึ้น9ดาวครับ โอ้ย เป็นปะการังดาว กดสัก1ทีก่อน1ทีเคลียร์ดวง แล้วก็ตอนนี้มันมีตู้แสงเลยเนาะ ตู้นี้นะ มีเพิ่ม rate สปาร์กิ้งเนี่ยนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ แล้วก็ฟีนองก็ไม่เห็น แคมบูเล่มันมีแต่แคมบูเล่ก็ไม่เห็นใน arena นะครับ มีเพียวว่ะเก่ง ก็คือเน้นเพียวตัวเดียวเลย ไปครับ แต่ยังไงมันโอ้โห แต่รอบนี้มันหนักนะ คือมันตู้ ถ้าเซิร์ฟ Dark อาจจะหนัก เพราะว่าเซิร์ฟ Dark เพียวไม่ค่อยมี ต้องเลือกตู้สุ่มอ่ะ โอ้โหสวย อุ้ยคานอีก1ก้อน กด1ทีได้ไหม <laughs> เฮ้ยไม่ต่ำกว่าล้านแล้ววะเนี่ย ต่ำกว่ามานิดหน่อย ถือว่ารับได้นะ เฮ้ย หรือว่าผมไม่ควรกด1ทีวะ ไม่น่าจะ work แล้ววะ เอ้ย ตรงนี้กูน่ากดทีละ 3,000 เอาว่าผมจะลองไหนๆผมเริ่มเส้นทางนี้แล้ว ก็ไปให้มันจบ1ก้อนอ่ะ1ก้อน <laughs> ไม่อยู่จริงว่าวะอีก1ก้อนผมไปรอแรกก็ได้แต่ไม่เอาผมอยากจะขึ้น9ดาวเฮ้ย ไม่น่ากดทีละ300เลยว่ะ แต่มันเริ่มแล้วว่ะ เราก้าวเท้าเข้าไปแล้วอ่ะผมจะเอาให้มันจบก็คือ กด300จนกว่าจะได้1ก้อนอ่ะมันจะมี เฮ้ยหรือว่าต้องกดแบบ10มันจะเพิ่ม rate มากกว่าวะเนี่ยมันต้องเยอะแล้วนะ เฮ้ย หรือว่า300มันโอกาสมันน้อยกว่าจริงๆวะโอ้ผมคิดไปเองวะนี่กดมาตั้งนานแล้วไม่ออกเลย1ก้อนนะเนี่ย <laughs> 1ก้อนนะเนี่ย1ก้อนนะเนี่ย เนี่ย กว่าจะมา9ดาวครับ 9ดาว
ไวต่อข่าวลือเท่า
เรียบร้อยจบภารกิจของเรานะครับ
ครั้งเดียว
เอา 9ดาวในคลิปแล้วก็เดี๋ยวผมไปเติมหลังใหม่2แพ็คนั้นก็คงขึ้น10ดาวได้สบายๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับ Black Sapphire นะครับโอ้โหได้ Awake Dark มาได้ Awake Gold Cheese มาเสียดายตันหมดแล้วนะครับแต่ก็เป็นตันหมดแล้วแต่ก็รู้สึกโอเคนะได้คาเมเลียมาด้วยนะครับ happy หน่อยได้คาเมเลียแต่แม่งเอ้ย Mystic ไม่มาสักที Mystic ผมขาด Mystic อะผมเล่านิดนึง Mystic อะตอนนี้ผมมีกล่องผมได้จากการเติมแพ็ค 2,000 กว่าบาทนะในแพ็คที่แล้วเติมคุกกี้แลนด์มาเนาะผมสามารถเลือก Mystic ได้20ก้อนเลยนะแต่ก็ยังไม่ตันอยู่ดีก็ขาดอีก4ก้อน ผมต้องการแค่4ก้อนนะไม่มาเลยนะเฮ้ยเศร้าตรงนี้เศร้านะครับเศร้าจริงๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ